ผมไปทำไมต้องไป ผมไปสำรวจ ทั้งในห้างและก็สำรวจผู้บริโภคในแต่ละประเทศ ผมไปฮ่องกงมา ผมไปออสเตรเลียมา ไปญี่ปุ่น ไปไต้หวันมา ไปถาม คนส่วนใหญ่ถ้าเขากินข้าวเขาสิเลือกกินข้าวแบบไหนนะครับ ชัดมาก คนกลัวตาย ต้องการอาหารเพื่อสุขภาพ ถ้าคิดสัดส่วน คนที่มีฐานะ คนที่มีรายได้ดีกลุ่มประเทศที่เขาห่วงใยประชากรประเทศเขานี่ ประเทศที่เขาพัฒนาเนี่ยเขาห่วงประชากรเขามาก ถ้าประชากรเขาเอาสินค้าเกษตรเข้าประเทศมีสารเคมีปนเปื้อน เขาก็บ่ทนสิเอางบประมาณไปตั้งค่าดูแลรักษาพยาบาลคนเขา อันนี้พวกผมไปสำรวจ และก็วางแผนที่จะผลิตสินค้าให้คนเขายอมรับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะยอมรับหนึ่งนะครับ ต้องคำว่าคุณภาพต้องมา พอคุณภาพแล้ว เรื่องประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องโภชนาการ สามเรื่องมาตรฐานต้องมี สี่เรื่องราคาที่เขาจะยอมรับได้นะครับ ต้องเฮ็ดสามสี่อย่างนี่เขายอมรับให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าเหนื่อยไหมนะครับ ผมก็ยังมองว่าสินค้าเกษตรเพื่อสุขภาพกำลังมาแห้งครับ เราผลิตไม่เพียงพอนะครับ เป็นอย่างอย่างผมจะว่าสันนักเรียนนี่ถามว่าข้าวไทยมีปัญหาเพราะว่าหนึ่งส่วนหนึ่งแหละครับมันเยอะเกินสองเรื่องคุณภาพเราไม่ได้ มาตรฐานเราไม่มี มันไม่ตอบสนองกับผู้บริโภค คนทั่วโลกบอกว่าข้อยอยากกินอาหารที่มันปลอดภัยกินแล้วเฮ็ดให้ข้อยแข็งแรงกินแล้วเฮ็ดให้ประชากรข้อยบ่เป็นโรคบ่ได้สารเคมีบ้านเราไม่ได้มองจุดนั้น อีพอนี่เขาก็เฮ็ดตามใจข้อยนี่ละข้อยใส่ยาฆ่าหญ้าข้อยใส่สารเคมีมันง่ายเฮ็ดแบบนี้มันง่ายบ่ได้ยุ่งยากเฮ็ดแล้วข้อยไปนอนอยู่ไสก็ได้ มันก็ไม่ตอบสนองกับตลาด เพราะฉะนั้นพวกผมก็เลยว่า เอ๊ะ ทุกวันนี้คนทั่วโลกเขาต้องการแบบไหนนะครับ เราก็เลยลงทุนบินไปออกงานแฟร์ใหญ่ๆ ทั่วโลก โดยบ่ได้ใส่งบของรัฐใส่งบตัวเองนะครับ นี่ผมจะไปงานแฟร์ที่เยอรมันเดือนกุมภาปีหน้าเนี่ยปีหกหนึ่ง ไปสองคนน่ะลงทุนไปแสนกว่าบาทนะครับ ผมกำลังคุยกับทางท่านรัฐมนตรีช่วยเพิ่นว่าเพิ่นสิหาวิธีซอยเป็นหยังบ่มีบ่บอกแต่กี้ ทางสมาคมผู้ส่งออกเขามีบูธฟรีอยู่สามบูธ โมว่าสิไปแจ้งมาให้ได้บ่แต่ไม่ได้เราก็ไปเพราะเราเสียเงินแล้วเราจอง สถานที่จองที่พักเรียบร้อยแล้วไปห้าจังหวัด กลุ่มอีสาน มีแต่เกษตรกรไปครับจังหวัดละสองคนสองคนสองคนสี่คนก็มีแล้วแต่ความพร้อมของแต่ละกลุ่มนะครับแต่กลุ่มเราไปสองคนนะครับ พออย่างครับพองานแฟร์ตอนนั้นมันเกี่ยวข้องกับออร์แกนิกล้วนๆเลยหรือว่าเป็นงานใหญ่ของโลกแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งปีหน้าผมคุยกับทางท่านอธิบดีท่านรัฐมนตรีว่าจะจัดงานออร์แกนิกของไทยให้เทียบเท่า ให้เหนือกว่าใน อาเซียน ปีหน้าน่าจะมีนะครับบ้านเราเป็นรับปากผมละว่างนะครับว่าจะจัดให้ได้นะครับ เอาตลาดนี่แหละครับคือเรื่องของตลาดที่เราเอาไปตัวนั้นนะครับ มองว่าตรง